สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Oracle of Time เราจะพาคุณเดินทางไปกับเรื่องเล่า วิดีโอ และแรงบันดาลใจ Oracle of Time ขอนำเสนอ สถานที่ต้องสาปสะพานข้ามคืน บนถนนสายเก่าที่ทอดยาวผ่านป่าเขารกทึบ ในจังหวัดเล็กๆ ทางภาคตะวันออก มีสะพานไม้โบราณแห่งหนึ่ง ที่ผู้คนในพื้นที่ต่างเล่าขานว่า ใครก็ตามที่ข้ามสะพานนี้ในยามค่ำคืน จะไม่มีวันได้กลับมาอีกเลย แพรวหญิงสาววัย20ปลายๆ นักเขียนอิสระที่ออกเดินทางเก็บข้อมูลตำนานท้องถิ่น ได้ยินเรื่องเล่าลือเกี่ยวกับสะพานโบราณ ที่คนในหมู่บ้านหวาดกลัว เธอตั้งใจไปพิสูจน์ด้วยตัวเอง เย็นวันนั้นเมื่อพระอาทิตย์เริ่มลับขอบฟ้า แพรวขับรถไปถึงปากทางสะพาน เธอลงจากรถ มองเห็นสะพานไม้เก่าทอดยาวเข้าไปในม่านหมอกบางๆ ที่ลอยปกคลุมไปทั่ว แม้บรรยากาศรอบข้างจะสงบเงียบ แต่กลับมีลมเย็นเฉียบพัดผ่านต้นคอเธอไปอย่างแผ่วเบา ราวกับเป็นการต้อนรับจากบางสิ่งที่มองไม่เห็น เธอเริ่มเดินช้าๆ ย่างเท้าก้าวไปบนไม้ที่ส่งเสียงเอียดอาดอย่างแผ่วเบาใต้เท้า สายตาของเธอกวาดมองไปรอบๆ แต่มีเพียงความมืดที่ล้อมรอบ ไม่มีอะไรผิดปกติเลย แต่เมื่อก้าวไปได้ครึ่งทาง สายตาของเธอก็เหลือบเห็นเงาของใครบางคน ยืนอยู่ปลายสะพาน เงานั้นยืนนิ่ง เงียบสงบ แพรวชะงักหยุดนิ่งอยู่กับที่ พร้อมกับเสียงลมหายใจของตัวเอง ที่เริ่มดังขึ้นชัดเจนในหู มีใครอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าคะ เธอถามออกไปเบาๆ เสียงสั่นเครือ ไม่มีเสียงตอบกลับมา แต่เงานั้นกลับค่อยๆ เคลื่อนเข้ามาใกล้ขึ้นอย่างช้าๆ และมั่นคง ทุกย่างก้าวที่เงาเข้ามาใกล้ เสียงไม้ก็ยิ่งดัง เอียดอาดชัดเจนขึ้น ในขณะที่ลมรอบตัวเธอหยุดนิ่งอย่างผิดธรรมชาติ เมื่อเงานั้นเข้ามาใกล้จนเกือบจะมองเห็นหน้าได้ แพรวรีบเปิดไฟฉายจากโทรศัพท์ส่องไปข้างหน้า แต่ทันทีที่แสงไฟสาดไป เงานั้นกลับหายวับไปราวกับไม่เคยมีอยู่จริง แพรวใจเต้นระรัวด้วยความกลัว เธอตัดสินใจหันหลังเดินกลับไปที่รถ แต่เมื่อหันกลับมา ก็ต้องพบว่าสะพานด้านหลังได้หายไป เหลือเพียงหมอกหนาทึบปกคลุม เธอรู้สึกหนาวเย็นสะท้านเข้าไปในกระดูก และเสียงกระซิบแผ่วเบาก็ดังขึ้นจากข้างหลัง ไปต่อเถอะ ทุกคนที่มาที่นี่ต้องเดินให้สุดทาง แพรวหันควับกลับไปข้างหน้าอีกครั้ง สะพานทอดยาวไม่สิ้นสุดไปในความมืดที่มองไม่เห็นปลายทาง เธอไม่มีทางเลือกนอกจากเดินต่อไปเรื่อยๆ ในทุกก้าวที่เดิน สะพานไม้ใต้ฝ่าเท้าของเธอเริ่มเปลี่ยนไป กลายเป็นสะพานเหล็กขึ้นสนิม เก่าโทรมและเต็มไปด้วยรอยขีดเขียนของผู้ที่เคยมาที่นี่ เธอมองเห็นข้อความหนึ่งที่เด่นชัดบนพื้นสะพานว่า ที่นี่คือสะพานข้ามคืน ที่คนข้ามไม่เคยกลับไปสู่โลกเดิมอีกเลย จนถึงทุกวันนี้ ชาวบ้านยังคงหลีกเลี่ยงสะพานแห่งนี้ในยามค่ำคืน ไม่มีใครกล้าข้ามไป และไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับผู้ที่หายตัวไป หรือบางที พวกเขาอาจยังเดินอยู่บนสะพานนั้น เดินต่อไปเรื่อยๆ ในความมืดที่ไม่มีวันสิ้นสุด รอเพียงผู้ที่กล้าก้าวข้ามสะพานออกไป มาเป็นเพื่อนร่วมทางเท่านั้นเอง ขอบคุณทุกคนที่รับชมและรับฟังเรื่องเล่าหลอนๆ จากช่อง Oracle of Time ถ้าคุณชอบเรื่องนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดเรื่องเล่าใหม่ๆ ที่จะพาคุณเดินทางข้ามกาลเวลา ไปรู้จักความลับและตำนานที่ซ่อนอยู่ในทุกค่ำคืน คืนนี้ ขอให้ทุกคนหลับฝันดี แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ